อิทัตวานิสังเวทตาสิทุกข์ขวานิโมสุตัสัตถิกาโตญาณะตุสัพปะติโมหะมุทตะริโตนะยะชายาตุสัพปะนิโมจุเรตัมวะปะริสัพปะตัสัพสะสุติมัสสะมัสสิยะตัส तो <speaking> शांति <in foreign language>